สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ NT Rider นะครับผม วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง อ่าลมยางและก็ยาง ซึ่งมันก็ต้องพูดนะวันเอ่อ วันนี้จะมาคุยเรื่องนี้แหละ คือเรื่องของเรื่องอ่ะประเด็นมันมาจากแบบว่าไปเห็นโพสต์ใน Facebook อ่าในกลุ่มรถอะไรต่างๆเนี่ยฮะแล้วก็ เห็นคนเขาบางคนอ่ะบางกระทู้เขาก็ตั้งว่าเฮ้ย อ่าสอบถามลมยาง ว่าลมยางอ่ะมันเท่าไหร่ ลมยางในการใช้มันเท่าไหร่ ซึ่ง เอ่อแต่ละคนจะบอกว่าแนะนำไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่า ไอตัวลมยางเนี่ย หลายคนเขาก็จะแนะนำในจุดที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอตัวสติกเกอร์ที่มันติดมาข้างสวิงอาร์มฮะอ่าตรงนั้นมันจะมีบอกลมยางอยู่ซึ่ง หลายคนก็จะอ้างอิงจากตรงนั้นนะแต่ ผมพูดเลยว่า ไม่ใช้ไม่ได้เว้ย <laughs> อ่าอันนี้ ไม่เอ่อ อันนี้เป็นคำแนะนำจากผมนะไม่ได้ว่าบอกให้ทุกคนเชื่อหมดแต่หมายถึงว่าในสิ่งที่ผมรับรู้เรียนรู้มา ลมยาง ที่มันแปะอยู่ตามสวิงอาร์มมันจะเขียนบอกว่า มันจะเขียนบอกค่าว่าลมหน้าใช้เท่าไหร่ลมหลังได้ใช้เท่าไหร่ อ่าบางค่ายก็จะให้มาสามค่าเลยสามสี่หลังสี่หกอะไรพวกเนี้ยหรือว่า อ่ะช่างมันเถอะแล้วแต่แต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นแค่ค่าเริ่มต้นจากโรงงานครับผม เหมือนกับเออ เขาเรียกอะไรอ่ะ มือถืออ่ะ จะมีค่าเริ่มต้นจากโรงงานมาแล้วเราก็มานั่งปรับให้มันเข้าเข้ากับเราแต่จริงๆอ่ะผมพูดเลยว่า ลมยาง ของรถ ที่ใช้แต่ละคนไม่เหมือนกันครับไม่มีกฎตายตัวไม่มีหลักตายตัวไอ้ที่ว่าจะตั้ง ให้เท่ากันหมดแล้วก็ไปขับออกมาเป็นไปไม่ได้เลย เพราะปัจจัยหนึ่งเลยน้ำหนักตัวของแต่ละคนไม่เหมือนกันสองการขับขี่ของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน สามการบรรทุกของเนี่ยมีผล สี่ เรื่องของยาง เนื้อยางแต่ละอย่างยางแต่ละแบบไม่เหมือนกันฮะซึ่ง ยางที่ ออกมาจากโรงงานเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะคล้ายๆกันแต่ยางที่ถูกเปลี่ยนไปใหม่ มันจะมียางเคยได้ยินคำนี้ไหมยางญี่ปุ่นกับยางยุโรปอืมมันจะมีขอบที่สูงกว่ากัน แล้วก็ ความกว้างของยางบางตัวหน้ายางอาจจะดูกว้างกว่าเบอร์ อ่าครับผมมันก็มีส่วนของตรงนั้นส่วนใหญ่อะประเด็นปัญหาพวกนี้จะเกิดจากมือใหม่ฮะซึ่งมือใหม่หลายคน จะอ้างอิงจากที่ผมบอก อ่าแล้วก็เขาจะไปโทษเรื่องยาง ว่าเฮ้ยยางติดรถมาไม่ดี ผมพูดเลยฟันธงเลยว่ายางใหม่อะไรก็ดีครับผมของใหม่ที่ติดรถมาจากโรงงานเป็นของมีแบรนด์นะของมียี่ห้อเนื้อยางถือว่าใช้ได้ประมาณนึงไม่ได้ถึงขั้นว่าดีเลิศเหมือนพวกแบบที่เรามาซื้อเปลี่ยนแบบพวก Pirelli พวกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมบอกเลยว่าดี ใครบอกว่าโอ้ยยางเดิมไม่ดีไม่เกาะถนนเนี่ย เอ่อกล้าฟันธงเลยว่าดีครับผมของใหม่อะไรก็ดีคือถ้าเกิด เขาเรียกอะไรอ่ะคุณใช้ไปสักพักหนึ่งก่อน ยางเริ่มไปสักครึ่งหนึ่งแล้วอาการออกว่ารถมันเลื้อยรถมันมีอาการลื่นของยางเริ่มไม่จับถนนนั่นโอเคนั่นถือว่ายางไม่ดีแต่บอกเลยเริ่มต้นมาใหม่ๆดีหมดครับไม่มีหรอกว่าไม่ดี บางคนขับรถได้ประมาณอ่าออกมาขับได้ประมาณอาทิตย์เดียวเฮ้ยยางลื่นนู่นนี่นั่น คืออย่างหนึ่งอ่ะ เรื่องลมยางนี่แหละมันเป็นผลทั้งหมดเลย การปรับลมยางให้เหมาะสมอ่ะต้องไม่แข็งเกินไปและต้องไม่อ่อนจนเกินไปแล้วก็การขับขี่ประเภทของรถด้วย อย่างรถอย่างถ้าเราเป็นพวกแบบแนวเนี้ยสปอร์ต naked อ่าแล้วก็น้ำหนักตัวคนขับเนี่ยมันมีส่วน ซึ่งผมไม่รู้หรอกนะว่าแต่ละคนเท่าไหร่อย่างตัวผมแล้วก็ เพื่อนๆที่ขี่ด้วยกันที่ จะรู้ว่าเราจะตั้งลมยางไว้ อย่างข้อแนะนำนี้นะฮะเริ่มต้นที่หน้าสามสิบ ส่วนข้างหลังเนี่ยเริ่มต้นที่สามสิบสอง อ่าแล้วค่อยปรับไป สามสิบ สามสิบสองแล้วปรับไปถ้าเกิด อ่า วิ่งอยู่ที่ อาหน้าเนี่ยคงไว้เลยสามสิบนะในคำแนะนำผม แล้วแต่ใครจะเชื่อนะขอย้ำอีกทีนึง คือส่วนหลังสามสิบสองหลังเนี่ยคือปรับเราจะปรับที่หลังอย่างเดียวนะฮะหลังเราก็จะปรับไปที่สมมุติถ้าเกิดอาการรถอ่ะมันเริ่มมันมันย้วย มันย้วยมันมันไม่ได้เลื้อยนะมันย้วยเราขับแล้วรู้สึกว่ารถมันมันมีอาการย้วยของรถ มีความว่าหน้าลอยหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้สันนิษฐานไว้ว่าหลังอ่ะอ่อนหลังอ่อนกว่าแล้วให้เราเพิ่มไปไอ้ที่ผมว่าให้เริ่มต้นหลังสามสองเพราะว่าผมไม่รู้ไงน้ำหนักคนแต่ละคนเท่าไหร่หกสิบเจ็ดสิบร้อยสองร้อยโลเราไม่รู้อ่าและกำลังของรถที่มันกระชากรถขึ้นไปอ่ะ มันจะยางหลังจะดันตัวรถขึ้นไปเองเราก็ไม่ไม่รู้ไงถึงบอกให้ปรับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ เราปรับยางไปจนแข็งมากอ่ะ อาการของรถก็จะเป็นอีกแบบนึงคือลื่น การเกาะถนนอะไรพวกนี้ฮะในการ เอ่อเข้าโค้งเนี่ยจะรู้เลยจะเห็นผลเลยว่าเฮ้ยยางมันไม่จับถนนยางมันรู้สึกมีอาการลื่นๆแล้วมีอาการไหลๆนี่คืออาการของยางที่แข็งเกินไปฮะ อ่านี่คืออย่างแรกอย่างที่สองเอ่อในสายบรรทุกอย่างสายเนี่ย touring สาย touring นะฮะอย่างเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม อ่า คือตัวที่ผมใช้อยู่อ่ะ อย่างที่สองคือสายบรรทุก สายบรรทุกก็คือว่า มันจะมีเรื่องของพวกปี๊บพวก rack พวกใส่ของคนซ้อนพวกอะไรเวลาเราบรรทุก อันนี้ก็เจอบ่อยครับผมในในโพสต์ของ ตามกลุ่มต่างๆในสาย touring ว่า เอ่อเฮ้ย มันมีความรู้สึกว่าขี่ไปรถอ่ะ หน้าลอยๆแล้วรู้สึกไม่มีความมั่นใจหนึ่งสอง เวลาขับขึ้นเนินเนี่ยแล้วเวลาไปตามโค้งต่างๆเวลาเราต้องดันเนินเงี้ยและหน้ามันเกิดอาการลอยอ่ะเราก็จะไม่มีความมั่นใจใช่ไหมอันเนี้ยเกิดจากการบรรทุกอ่ะ มันเขาเรียกอะไรบรรทุกหนัก ให้ปรับค่า preload ที่โช้ค พอปรับโช้คหมดแล้วอาการนี้ยังออกอยู่ในการแนะนำฮะ เราก็จะบอกให้เขาปรับที่โช้คก่อนถ้าเขาบอกปรับแล้วอาการมันก็ยังออกอยู่ยังเป็นอย่างนี้อยู่บอกเลยว่าลมยางมีผล ยางอ่อนเกินไป ยางในการบรรทุกหนักต้องแข็งฮะ ไม่ใช่ว่าในส่วนพอดีแบบที่เราขับนะมันต้องมีความแข็งกว่า พอยาง อ่าพอยางแข็งเนี่ยแล้วเวลาดันน่ะการยุบตัวของยางมันจะไม่เยอะ รถมันก็จะไม่น่าลอย ไม่เชื่อก็ ต้องลองเอาไปทำดู <laughs> อันนี้บอกไม่ได้จริงๆว่าความรู้สึกของแต่ละคนเป็นยังไงอะเนาะไออย่างตัวยางเนี่ยที่ผมแนะนำไปอย่างเงี้ยยางที่ถูกใช้งานได้มากที่สุด นั่นคือการรักษายางที่ดีที่สุดนะฮะไม่ใช่การไปเติมลมมาบอกว่าเอ้ยผมเติมลม เมื่อก่อนมันจะมีความคิดเงี้ยว่าเติมลมแข็งๆอะเติมแข็งๆไว้อะ แล้วบ้านเราอะส่วนใหญ่เป็นทางตรงไม่ใช่ทางโค้งมันจะช่วยถนอมยาง <laughs> ซึ่งไปดูนะ ถ้าใครใช้นานๆจะรู้ว่ามันกินตรงกลางหมด ตรงกลางเนี่ยไม่ใช่ตรงกลางแบบทั้งขอบนะมันกินเป็นบ้างเลยตรงกลางก็เป็นบ้างยางที่ดีก็คือว่าไม่ไม่ใช่ว่าต้องเติมให้แข็งหมดนะเหมือนที่ผมบอกอะน้ำหนักที่เหมาะสมแล้วเวลายางหน้าสัมผัสอะ อ่าเดี๋ยวต้องสาธิตแป๊บนึงเวลาหน้าสัมผัสฮะถ้าเติมแบบแข็งๆมากๆอะหน้าสัมผัสอะมันหายไปอะมันจะเป็นตรงนี้ตรงกลาง อ่า ตรงกลางก็คือว่าเห็นไหมขอบเขิบเหลือเยอะแต่ตรงกลางจะหมดไป แต่ถ้าเกิดลมยางพอดีครับมันจะเริ่มกินตรงนี้กินตรงนี้ด้วยสามส่วนตรงเนี้ยถึงเราไม่ได้เข้าโค้งก็ช่างแต่สามส่วนเนี่ยเวลาเราเคลื่อนที่รถซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย มันรู้แบบว่าให้มันอิสระซ้ายขวาเงี้ยยางก็จะมีการยุบตัวแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยางยุบตัวฟึบตรงนี้ยุบตัวตรงนี้ยุบตัวตรงนี้ยุบตัวเนี่ยมันก็จะใช้งานของยางได้เยอะ มันก็จะใช้งานเรื่องของยางก็จะถูกใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะซึ่ง อ ลองไปปรับใช้ดูนะครับแล้วจะรู้ว่าหลายอย่างเนี่ย ความคิดหลายอย่างของบางคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะเพราะว่าอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกอะ คนที่ซื้อรถมาใหม่แล้วก็บอกว่ายางใหม่อะมันลื่นมากอะไรเงี้ยเขายังไม่ปรับลองปรับดูก่อนครับว่าอาจจะดีขึ้นก็ได้ สังเกตง่ายๆทุก ร้อยพ่อพันแม่สิบคนเห็นต่างกันครึ่งครึ่งห้าห้าอันนี้บอกลื่นอันนี้บอกเฮ้ยพอดีไม่ลื่นเกิดจากอะไรวะน้ำหนักตัวแหละที่ผมพยายามย้ำบางคนค่าโรงงานมาจากเนี้ยแต่เขาตัวใหญ่น้ำหนักตัวเขาได้เงี้ยเขาก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรโอ้โหขับไม่เป็นไรคุณขับกันยังไงอย่าเป็นนู้นอย่างนี้แต่บางคนมันไม่ใช่ไงพอปุ๊บเฮ้ยรู้สึกว่ารถมันเบาเกินไปแล้วมันลื่นอ่า ก็ประเด็นเกี่ยวกับยางก็มีประมาณเนี้ยเออฝากอีกเรื่องนึงดราม่าเมื่อเร็วๆนี้ก็คือว่าที่ว่าแหกโค้งที่เขาค้อนู่นนี่นั่นแล้วก็มีเรื่องของยางเข้ามาเนาะก็ว่ายางขอบมันแตกแล้วยางเก่าแล้วขอบมันแตกอะไรพวกนี้ครับยาง ส่วนใหญ่อ่ะพูดกันตรงๆเรื่องบิ๊กไบค์อ่ะยางการลงทุนกับยาง เอ่อที่มีแบรนด์มันค่อนข้างจะสูง พูดง่ายว่ากำเงินก็คือหลักหมื่นขึ้น อย่างถ้าเป็นรถพวกไซส์ ร้อยยี่สิบสองร้อยเงี้ยถ้าเบิกใหม่ก็สองหมื่น ทอนมา สามพันมั่งทอนมาสี่พันมั่งอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่อะเราพูดกันแบบตรงๆเลยก็จะหันไปหายางเปอร์เซ็นต์นะเนาะ ยางเปอร์เซ็นต์ถามว่า อ่ามันเป็นยังไงบ้างผมบอกเลยว่ามันต้องเลือกครับมันเล่นได้นะแต่มันต้องเลือก ไม่ต้องดราม่ากันนะว่าเฮ้ยเนี่ยมึงใช้ยางเก่าแล้วรถเนี่ยมันถึงแหกโค้งแหกโค้งเนี่ยยางมันแตกหมดแล้วเราเลือกได้ครับถ้าเราไปเลือกดูแล้วเราเห็นลักษณะของยางว่ามันไม่ไหวอะแต่มันราคาถูกอะคุณจะเอาทำไมอะ เออคุณก็ไม่ต้องซื้อมาแค่นั้นเองคุณไปเลือกยางที่ว่าเปอร์เซ็นต์สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันควรมันมันพอใช้ได้มันใช้ได้เลยแหละไม่ใช่แค่พอพอใช้ได้เราดูสะพานยางเราดูดอกยางเราดูอะไรเราดูรู้เลยอย่างยางเนี่ยแล้วก็อีกสำคัญก็ดูปีให้หน่อยปีว่าเออไม่ลึกเกินไปปีสักอ่าไม่เกินสักสองปีอย่างเงี้ยนะฮะถ้าข้อแนะนำผม แต่ว่า มันก็ไม่ได้เลวร้ายเหมือนที่คนก็พูดหรอกมันเล่นได้ มันก็ประหยัดด้วยที่สำคัญถ้าอยากได้ยางดีแนะนำมาหายางสนาม ยางสนามเนี่ยมันเขา เขาจะใช้แบบว่า ไม่ได้ใช้หมดนะเขาใช้แค่เปิดหน้ายางแล้วเขาเอามาขายแค่นั้นเอง เราก็ได้ของดีแล้วครับอืมแนะนำอีกข้อนึงเนาะอย่างใครที่ว่าความซวยอ่ะความซวยของคนอ่ะใครที่ว่ามาบอกว่าเนี่ยเพราะยางเป็นนู้นยางเป็นงี้ก็คือว่าผมดูแล้วว่ายางอย่างกรณีล่าสุดอ่ะ แซด เก้าร้อยเนาะเอ่อเดี๋ยวจะดราม่าไหมเนี่ยไม่ดราม่าก็เห็นมีคนถ่ายรูปแล้วก็โพสต์เรื่องยางว่าเนี่ยยางปีสิบหก ปีนี้ก็สองพันยี่สิบ ก็คือว่าไม่ให้มันลึกเกินไปต่อให้เป็นพีรารี่ครับถ้าเมื่อไหร่ที่เสื่อม ขอบยางเริ่มเสื่อม เขาเรียกว่าขอบยางแตกอะไรพวกเนี้ยเราก็ไม่ควรจะเอามาใช้ละ เราเห็นต่อให้ดอกมันอยู่อยู่เยอะนะให้ดอกมันอยู่เยอะแต่ถ้าสภาพยางและโครงของยางมันไม่ดีเราก็ไม่ควรเอามาใช้อ่า เลือกได้ครับผมลองเลือกดูก่อนลองสอบถามถ้าเกิดจะไปซื้อไอ้พวกยางเปอร์เซ็นต์มาใช้อะมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งอะเนาะให้คนให้เราอะประหยัดขึ้นแล้วยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้ยุคอย่างนี้ด้วยเราประหยัดได้เราก็ประหยัดฮะโอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก็ช่วงนี้ไม่ได้ไปออกออกออกทริปที่ไหนเลยก็เดี๋ยวจะหา สาระที่ตัวเองพอจะรู้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาอัพให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันใหม่นะฮะก็ยังไงก็ฝาก ติดตามรับชมกันด้วยแล้วก็ ฝากกดไลค์ด้วยกันนะครับฝากกดติดตามแล้วถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ <laughs> ต้องต้องเตือนก่อนนะใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ถ้าเกิดไม่พอใจ ใน สิ่งที่ผมพูดเนี่ยคำแนะนำของผมด้วยตัวผมเองผมบอกแล้วไงตัวผมเอง แล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่ว่ากัน อ่าฮะโอเคงั้นขอจบคลิปนี้ เท่านี้ครับผม <laughs> นานๆออกกล้องเต็มเต็มหน้าเขินนิดนึงโอเคครับผมงั้นงั้นขอจบคลิปนี้เท่านี้นะฮะ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ